สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ตอนนี้กำลังต้มหมูอยู่ค่ะ หมูตรงนี้ก็จะเป็นหนังหมูติดมันนะคะ หนังหมูติดมันหนึ่งกิโล คุณครูพันจะใส่ น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตร น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการต้มนะคะ ต้มจนน้ำแห้งนะคะ น้ำแห้งแล้วก็จะมีมันหมูออกมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนหนัง หนังหมูแตกอะค่ะ หนังหมูแตกแล้วก็น้ำมันออกมา เกือบออกหมดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังต้มนะคะ อยู่ในขั้นตอนการต้มค่ะ ช่วงที่ คุณครูพันต้มหมู ครูพันก็จะล้างถ้วยไปด้วยค่ะ ทำงานแบบคู่ขนานค่ะ ก็จะมีเสียงป้องแรงป้องแรง ปุริขาคนด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนนี้กำลังต้มหมูอยู่นะคะ กำลังต้มหมูอยู่ ก็จะคน ไปเรื่อยๆค่ะ เอากระเทียมกระเทียมสับเลยก็ได้ โอ้น้ำแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำเริ่ม แห้งแล้วช่วงนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆค่ะ ขออภัยนะคะเมื่อตะกี้คุมพันล้างจานค่ะ ทำงานคู่ขนานกันไป งานจะได้เสร็จเร็วขึ้นก็จะมีเสียงป้องแรงป้องแรงถ้วยชามขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ สำหรับช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะก็ นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะ แล้วก็สืบสานเลือกประเด็นที่สองคือสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ ซึ่งวันนี้คุณพ่อกำลังทำตีนตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง คุณพันก็ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดูขึ้นอัพขึ้นช่องแล้วค่ะ เป็นการ เฮ็ดตีนตะกร้าด้วยค่ะเมื่อนี้ค่ะกุมพันไปนับแล้วได้ห้าสิบตีนค่ะ ตีนตะกร้าได้ห้าสิบตีนแต่คุณพ่ออยู่ในขั้นตอน ตอนเหลาอยู่ค่ะเหลาเหลาตีนค่ะเหลาตีนตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็การทำ แคบหมูค่ะการทำแคบหมูหมูแดดเดียว การทำกับข้าวกับปลาพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็การ ทำไร่ทำนาทำสวนวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามภาษานี่แหละค่ะพี่น้องคุมพันก็ทำเพราะว่า คุมพันก็สืบสานต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศทุ่มเทเสียสละสอนนักเรียน เต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจด้วยค่ะเด้อ โดยเฉพาะครูที่สอนป หนึ่งนะคะก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่า สิ้นปีนะเราก็ เห็นผลผลิตคือนักเรียนอ่านออกเขียนได้เราก็ภูมิใจค่ะหายเหนื่อยค่ะ หายเหนื่อยหายเพลียเลยค่ะ ก็ต้องอดทนค่ะไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องอ่าผ่านความยากลำบาก มีปัญหาอุปสรรคทุกงานนะคะที่เราทำแต่เราก็ วางแผนในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ได้ด้วยดีแล้วก็การทำ ช่อง YouTube ก็เหมือนกันค่ะก็มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันค่ะ แต่เราก็ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วก็มีความอดทนค่ะ อดทนสูงค่ะเราจึงจะประสบความสำเร็จ เราจึงจะบรรลุผลตามเป้าหมาย ที่เราตั้งไว้ค่ะ ต้องต้องอดทนนะคะพี่น้องอดทน ความเพียรจะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จค่ะ คมพันธ์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อทุกงานทุกอาชีพ ที่เป็นอาชีพสุจริตก็ ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ คมพันธ์ก็ รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะคมพันธ์ก็ ช่วงนี้ค่ะเราก็ต้อง ค้นด้วยค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อี พี นี้ค่ะ การทำแคบหมูคุมพันธ์นะคะถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วค่ะ ช่วงนี้เราก็อาจจะ เบาไฟลงนิดนึงค่ะ ช่วงที่เขากำลังแตก ระเบิดเนี่ยค่ะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ช่วงนี้เราจะต้อง คนตลอดเลยค่ะ ห้ามหยุดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ต้องคน ต้องคนตลอดเลยค่ะ สำหรับช่องคุมพันก็จะมีน้องแมวด้วยนะคะ น้องแมว คุมพันเลี้ยงแมวไว้เจ็ดตัวค่ะ จะมี เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ชื่นชอบน้องแมวที่รักน้องแมวนะคะ ก็ บอกให้คุมพันอัปเดตทุกวัน คุมพันก็จัดตามคำขอค่ะ ก็บางวันก็ได้ถ่ายเยอะ บางวันก็ได้ถ่ายน้อย ถ่ายคลิปน้องแมวอะค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับโอกาสด้วย บางวันก็เร่งรีบ พาคุณพ่อไปโรงพยาบาลค่ะ ช่วงนี้น้ำมันออกมาเยอะแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำมันออกมาเยอะแล้ว สูตรการทำแคบหมูนะคะ หนังหมูและมันหมูนะคะเนี่ยค่ะครูปมพันธ์ทำแคบหมูจาก จากหมูสามชั้นนะคะ ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็มาล้างน้ำเกลือ หรือว่าล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาดนะคะ ให้สองสามน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็มาแล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมัน หนังติดมันตรงนี้เรานำมาทำแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ นำไปทำหมูแดดเดียวค่ะ ที่เป็นเนื้อค่ะ อัตราส่วนนะคะ ในการทำแคบหมูก็ หนังหมูมันหมูหนึ่งกิโล คุมพันจะใส่น้ำเปล่าน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใช้ถ้วยตวงตวงเลยนะคะ จะได้เป็นหน่วยมาตรฐาน อัตราส่วนจะได้แน่นอน ก็คือ น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตร น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะ ทำง่ายค่ะนี่ค่ะก็ ประมาณ เอ่อสามสิบเก้าถึงสี่สิบนาทีค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะเพราะว่า นี่ค่ะเราก็จะ เจียวไปเรื่อยๆจนหนังหนังหมูแตกพองขึ้นมา พองขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไปแช่น้ำเออไปแช่น้ำมันไว้ ทิ้งไว้ให้เย็นนั่นแหละค่ะแช่ น้ำมันประมาณสิบ สิบนาทีค่ะ สิบนาทีแล้วเราก็มาทอดรอบที่สองค่ะทำไม่ยากเลยค่ะ ทำไม่ยาก ถ้าเราใช้ไฟแรงก็ ไม่ถึงสามสิบเก้านาทีหรอกค่ะ ไอ้สามสิบเก้านาทีนี่ครูคำพันธ์รวมเวลาที่ รวมเวลาที่แช่น้ำมันด้วยนะคะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูพันธ์ร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ อ่าร้องเพลง สระเอะค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอเอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  สระเอเป็นสระเสียงสั้นนะคะเป็นสระผสม ผสมระหว่างสระเอกับสระอะอ่านออกเสียงเอะนะคะเวลาแจกลูกสะกดคำปอเอเปปอเอเปเปดอเป็ด ตอเอเตลอเอเละชอเอเชเชดอเชดปอเอเปเปนอเป็นอเอเอเอนอเอ็นขอเอเคเคมอเข็มตอเอเตเตมอเต็มแจกแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็จะอ่าน แจกลูกสะกดคำได้ถูกต้องแล้วก็เขียนได้ถูกต้องด้วยค่ะพอแล้วค่ะปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะเราจะแช่ ไว้ นี่ค่ะเราจะแช่ไว้ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาทอดรอบสองกันนะคะ นี่ค่ะทำไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดรอบที่สอง มาดูการทอดรอบที่สองคุณครูพันธ์ทำตั้งแต่เริ่ม เริ่ม ต้มน้ำอะค่ะจนถึงเวลาที่เราแช่น้ำมันเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลา ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพราะว่าโคมพันอัดอัดหลังจากที่โคมพันต้มได้ได้ประมาณ สองสาม นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอดูการทอดรอบที่สองกันนะคะ อ่า มาดูการทอดรอบสองนะคะ ปั๊บนี่ค่ะ น้ำมันอาจจะยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะนี่ค่ะ การทอดรอบสองเราจะใช้เวลาประมาณ อ่าสามถึงสี่นาทีค่ะ ทอดนานกว่านี้เดี๋ยวไหม้ค่ะ ถ้าหนังหมูหนาๆก็ประมาณ สี่นาทีเนาะคุณฤทธิ์เนาะ ถ้าหนังหมูไม่หนาก็ประมาณสาม สามถึงสามนาทีถึงสามนาทีครึ่งประมาณนี้ค่ะพอเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน การทอด แคบหมูรอบที่สอง อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แต่ก็ วันนี้ก็จะไปทำ หมูแดดเดียวต่อเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ กำลังฟูเลยค่ะ ไฟเปิดไหมไฟ ไฟนั่นน่ะ วันนี้ค่อยยังชั่วค่ะได้ทอดตอนกลางวันเมื่อวาน พาคุณพ่อไปหาหมอได้ทอดตอนมืดๆไม่สว่างเลยค่ะ กำลังพอง วันนี้ก็จะรีวิวให้กับ เอฟ ซี ดูในตะแกรงเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ทอดไปนั่นแหละ สามถึงสาม สามนาทีถึงสามนาทีครึ่งประมาณนี้ค่ะ เยอะสุดก็ประมาณสามนาทีครึ่งก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ ทีแรกก็ใช้ ไฟแรงทีนี้เราก็ เบาไฟลงได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกอีก ก็เวลาทานก็ไม่อร่อยค่ะ เบาไฟลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ปิดไฟ ปั๊บพี่ฤทธิ์ ตักขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ ช่วงนี้ต้องอย่างไวเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนค่ะ สวยไหมคะคุณฤทธิ์คะ สวยครับ นี่ค่ะ หนังพองเลยค่ะ ให้เขาเสด็จน้ำมันนิดนึง นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวจัดระเบียบให้ดูนะคะ กันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ